Toyota yaris หนึ่งจุดสอง sport คันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ รถเข้าใหม่ไมล์น้อยลำดับเดียวในเล่มเลยนะคะ คันนี้นะ ราคาเปิดขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนตกเดือนละ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ออปชั่นมาครบจัดเต็มเลยนะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำเท่ๆ เนียบๆเลยนะคะ เบาะพับปรับอิสระได้แบบ สี่สิบ หกสิบ นะ คันนี้สีเทาดำนานๆเข้ามากันทีนะคะ ใครกำลังมองหาอีโก้คาร์ไว้ใช้งานเน้นประหยัดน้ำมันขับง่ายจอดง่ายต้องคันนี้เลย อย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Eco Car มือสองนะคะ ตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตักพามาชมรถเข้าใหม่ของเราคันนี้เลยนะคะ สาวก Toyota yaris ต้องไม่พลาดเลย เป็น yaris หนึ่งจุดสอง sport นะคะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะพี่ๆ คันนี้ราคาเปิดขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีผ่อนกันยาวๆได้ แปดสิบสี่ งวดเลยตกอยู่ที่เดือนละ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะคันนี้นะ ไมล์นะคะใช้น้อยมากๆเลย รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์อยู่ที่ สามแสนเออขอโทษค่ะ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ทุกระยะเลยกับเจ้ายาริสคันนี้นะคะ สีเทาดำนะ นานๆเข้ามากันทีนะคะ ไม่ได้เข้ามาบ่อยนะคะ สีนี้นะ สวยนะคะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะ ซื้อรถกับเราที่เพชรยนต์นะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลย เราเปิดมามากกว่า ยี่สิบสี่ ปีนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมแท้นะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ เครื่องไม่มีตัดต่ออย่างแน่นอน ตัวโครงสร้างไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำนะคะ ตัวเลขเครื่องเลขถังลงตรงกับในสำเนาที่เราซื้อขายเลยนะคะสำหรับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ สี่สิบแปด งวด หรือเครดิตดีอยากผ่อนยาวๆ ได้ แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถเล็กน่ารักประหยัดน้ำมันขับในเมืองประหยัดประหยัดไปเลย ต้องคันนี้เลย เดี๋ยวพาดูออปชันตัวโครงสร้างกันนะคะสำหรับคันนี้นะ มาในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้านี้ตัวนี้เป็นกระจังหน้าตัวใหม่แล้วนะคะ เป็นโลโก้โตโยต้านะคะ สีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย ได้ทะเบียนนี้กันไปเลยนะคะกไก่เก้ากไก่ชชิง หนึ่งเจ็ดสามแปดกทมนะ คันนี้สวยเดิมนะคะ ให้ดูเหลี่ยมสันคมตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยริ้วรอยเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยกันเลยนะ มาในส่วนของไฟด้านหน้า ตัวนี้ไฟหน้าให้ไฟ แอล อี ดี มาแล้วนะคะ ตัวนี้คุ้มเลยนะ เป็นตัวรองท็อปที่ได้ไฟ แอล อี ดี มาแล้ว มี Daytime แบบ Light Guiding มาให้ด้วย คันนี้สวยครบจบเลยนะคะ ด้านหน้านะโฉบเฉี่ยวมากๆเลย มาดูในส่วนของกระจก คันนี้เป็นกระจกสองชั้นนะคะ ตัวนี้กระจกเดิมแท้ทุกบานเลยนะคะ ตักเช็คมาให้พี่ๆแล้ว กระจกสองชั้นซับเสียงได้ดีนะคะ เวลาขับเสียงจะไม่เข้าไปในตัวรถมากนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ ที่กระจก มาในส่วนของล้อแม็กกันบ้าง ตัวนี้นะคะล้อแม็กสวยๆเลยเป็นแม็กสีทูโทนแม็กเดิมแท้จากโตโยต้าเลยนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้ว ยางก็เป็นตัวยางปีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ ใครกำลังหารถไว้ใช้งานคันนี้คุ้มค่าประหยัดน้ำมัน ดูในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ หัวโช้คสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หัวโช้คสวยเดิมแท้จากโรงงานกันเลยนะ ที่นี่คัดรถเกรด เอ นะคะ ไม่ต้องกังวลใจกันเลยนะคะ ซื้อรถกับเรานำช่างมาเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ ที่ร้านนะ มาในส่วนของด้านหลังกันบ้าง เดี๋ยวตักพาเดินวนด้านหลังเลย ตัวนี้เป็นสไตล์ห้าประตูนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์นะ เบาะอันนี้เทพมากๆเลย พับปรับแยกอิสระได้แบบ สี่สิบหกสิบ นะคะ ออปชั่นคันนี้มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้แล้ว ไฟท้ายไฟเลี้ยว ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี โลโก้มาให้ครบๆเลย โตโยต้าสีโครเมียม yaris นะ ตัวนี้มีสปอยเลอร์มาให้ด้วยค่ะ ติดเดิมแท้จากโรงงานนะ มีสปอยเลอร์มาให้ด้วย แล้วก็มีชุดสเกิร์ตด้านท้ายให้สไตล์สปอร์ตนะคะสำหรับคันนี้เลย เดี๋ยวตั๊กเปิดให้ดูด้านหลังกัน ให้ดูตัวโครงสร้างกันชัดๆกันเลยนะคะพี่ๆ ใครกำลังตัดสินใจนะคะ เผื่อดูคลิปนี้ตัดสินใจได้เลยนะ คันนี้สีเทาดำนานๆเข้ามากันทีนะคะ ดูตัวโครงสร้างเดิมแท้นะคะ ตัวโคมไฟนะตัวนี้นะคะ เป็นของไทยโคอิโตะนะคะ ตัวนี้แบรนด์โตโยต้าจะใช้ไฟยี่ห้อนี้นะ อันนี้คือไฟเดิมแท้จากโรงงาน หัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับนะคะ จากตัวกันชน ชุดสีเนียมแน่สนิทเลยนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับคนที่ชอบขับในเมืองนะ ต้องคันนี้เลย อัตราการประหยัดนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลลิตรนะ อันนี้เป็นที่เขาพิสูจน์กันมานะคะ เหมาะสำหรับวัยทำงานใช้ขับในเมืองต้องคันนี้เลย เดี๋ยวให้ดูด้านล่างตัวโครงสร้างกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวใหม่ๆจะเป็นตัวที่ปะลมยางมาให้แล้วจะไม่ได้เป็นล้ออะไหล่นะ ให้พี่ๆดูกันเลย นี่ค่ะ ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ไม่มีร่องรอยนะคะ ของการทำขึ้นมาใหม่ การโปะขึ้นมาใหม่นะ รับประกันโครงสร้างตัวถังแท้เดิมนะคะ ถ้าซื้อไปแล้วตรวจเจอว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำมานำ เอกสารยืนยันมาได้เลยนะคะ ทางร้านรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ มาในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันก่อน ตัวนี้ได้เบาะหนังแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะไม่ยับเบาะสวยสภาพดีกันเลยนะ ตัวนี้ที่ตักแจ้งเบาะพับปรับได้อิสระแบบ สี่สิบหกสิบ นะคะ นี่ค่ะ นี่คือแบบ สี่สิบหกสิบ นะ ถ้าเน้นขนของนะคะ เอาถาดตรงนี้ออกนะ แล้วก็พับปรับเบาะตรงนี้ราบได้เลยนะคะ ขนของได้เยอะเลยนะคะสำหรับคันนี้ ให้ดูตัวโครงสร้างหัวน็อตต่างๆนะคะ สวยเดิมจากโรงงานกันเลยนะ ดูคลิปนี้พี่ๆตัดสินใจได้เลยนะคะ หรือสนใจเข้ามาทดลองขับเทสไดรฟ์ได้เลยนะคะ ติดต่อตักมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ ตัวที่ขอบประตูนะคะ ให้ดูกันชัดๆตัวนี้มีตัวปุ่มล็อกเด็กนะคะ นี่ค่ะ ซีลเดิมจากโรงงาน อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะ ตัวนี้นะคะ ถ้ามีการชนหนักมานะคะ จะไม่สามารถที่จะที่จะกดแล้วจะเป็นรอยเล็บเราได้นะคะ ตัวนี้เป็นรอยเล็บให้เห็นกันชัดๆเลย คันนี้สภาพสวยเดิมเลยนะคะ การันตี เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน ตัวนี้ได้กระจกเดิมแท้นะคะ กระจกบานคู่หน้าทั้งคนขับและคนนั่งจะเป็นกระจกแบบออโต้รางเป็นกระจกกันขโมยนะคะ มาในส่วนของแผงประตู แผงประตูตัวนี้ได้เป็นแผงบุด้วยหนังนะคะ แล้วก็สีดำเป็น no black นะคะ ที่เบ้ามัน ตัวปรับกระจกระบบเซ็นทรัลล็อก ปรับระบบกระจกไฟฟ้าอยู่ที่ตรงนี้หมดเลย ให้ดูกันเลยหัวน็อตต่างๆนะคะ สภาพสวยเดิมสติกเกอร์ยังอยู่ครบ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องเบนซินนะคะ เติมน้ำมันได้ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวพาดูด้านในการสตาร์ทเครื่องให้ดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้ ตัวนี้ข้อดีของ Yaris นะคะ เรื่องความปลอดภัยนะคะ คือมีแอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด ใบนะคะ เยอะที่สุดในบรรดาอีโคคาร์ตระกูลเดียวกันนะ เทียบกับแบรนด์อื่นๆนะคะ ใครเน้นประหยัดน้ำมัน ดีไซน์สวยนะคะ แล้วก็เน้นความปลอดภัย ซื้อ Yaris คุ้มค่าเลยค่ะพี่ๆ คันนี้ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้แล้วนะ ครบๆกันเลย หน้าจอตรงนี้เป็นทัชสกรีน มีกล้องถอยมาให้นะคะ ช่องแอร์ แอร์เป็นดิจิตอลเป็นออโต้นะคะ เกียร์ตรงนี้เป็น ซี วี ที มาให้แล้วนะคะ คันนี้สวยครบจบในคันเดียวเลยนะคะ รับประกันตัวโครงสร้างตัวถังลงในสัญญาซื้อขายให้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันค่ะพี่ๆ มาในส่วนด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้าง ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องพันสองนะ ขนาดสามสูบนะคะ ตัว Yaris นะ ให้ดูนะคะ หัวน็อตต่างๆ สวยเดิมนี่ยังมีรอยฝุ่นอยู่เลยนะคะ พอนี้รถเพิ่งเข้ามา ปรับสภาพแล้วตักนำมาถ่ายให้พี่ๆได้ดูกันเลย นี่ค่ะ รูระบายอากาศเดิมจากโรงงานอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์เดิม ดูนะคะนี่ ซีลตัวนี้นะคะ เป็นรอยเล็บเลย เนี่ย ให้เราได้เห็นเลยนะคะ ถ้าเป็นของเดิมมันจะมีความยืดหยุ่นนะ กดลงไปแล้วจะเป็นรอยนิ้วมือของเราเลยนะคะ ตัวนี้ อ่าตัวนี้สภาพดีเลยค่ะ ตัวนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะ นี่หัวโช้คต่างๆ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะ ดูคันหน้านะคะน็อตเดิมนะ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบ มาร์คเดิมจากโรงงานอยู่ครบ ตัวเครื่องไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มหรือร่องรอยการแกะเครื่องเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยเลย ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสี่ กิโลลิตรนะคะ เหมาะกับคนที่ใช้ในเมือง เน้นประหยัดน้ำมันขับง่ายจอดง่ายต้องคันนี้เลยนะคะ Toyota yaris หนึ่งจุดสอง sport คันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ ใครสนใจรีบติดต่อตักมาได้เลย ยังไม่ติดจองสำหรับคันนี้นะคะ ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า เบอร์นี้ แอดไลน์ได้โทรได้กันเลยนะนะ หัวน็อตเดิมสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครชอบคันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปที่ตักจะมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนที่ยาริสคันนี้ สวัสดีค่ะ